รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ๊ายบายนะลูกตั้งใจเรียนนะพ่ออุตส่าห์ส่งเสียเราเรียนมา
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะคะอุ้ยใครวะ
สวัสดีเราชื่อนานีนะเฮ้ยนี่มันสอบไม่ผ่านเลยนะมันเข้ามาเรียนได้ไงวะ
ใช่ไหมเออเข้ามาเรียนได้ไงอะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันสอบไม่ผ่านจริงเหรอ
จริงวันก่อนอ่ะกูได้ยินแบบผอกับคุณใหญ่คุยกันเว้ยว่าแบบจะมีเด็กเข้ามาใหม่อะคนนี้แน่เลยอ่ะอืมแล้วว่าสอบไม่ผ่านแล้วเข้ามาได้ไง
เฮ้ยเราขอฟังด้วยได้ปะ
อยากรู้ว่าเราฟังทำไมวะเออไม่ได้หรอ
ใช่ไหม
อยากรู้ทุกเรื่องเลยมั้ง
นั่นสิว่ากัน สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
พอดีว่าดิฉันมีเรื่องจะรบกวนค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็คือว่าลูกดิฉันสอบไม่ผ่านมาสองรอบแล้ว ก็คืออยากจะแบบถามว่าถ้าติดสินบนเข้าได้ไหมคะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
สามหมื่นบาทต่อเดือน
จ่ายวันนี้ได้เลยค่ะ
ได้
โอเคค่ะ
ผอคะมันจะดีเหรอคะ ก็ดีสินักเรียนเขาได้แบบมีแบบซื้อส่วนที่แบบขาดหายมาบำรุงโรงเรียนนะ มันเป็นการทุจริตนะคะผอไม่เป็นไรหรอกครูก็ลองกลับไปคิดดูสิ ถ้าแบบว่านักเรียนได้เงินนี้มา แล้วเรามาซื้อของให้นักเรียนไปใช้อ่ะนักเรียนเขาจะสบายไหมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูพอจะทราบไหมคะว่าเงินสามหมื่นมาจากไหนคะทำไมถึงไม่มีที่มาของเงินสามหมื่น
เออเมื่อวันก่อนนะคะมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเขาสอบไม่ได้ไม่ผ่าน ก็ได้มีการทำสินบนกันไว้อะค่ะ
อืมแล้วคุณครูทราบไหมคะว่า การทำสินบนแบบมันผิดกฎหมาย แล้วก็มันสามารถทำให้คุณครูโดนสั่งย้ายแล้วก็ออกได้เลยนะคะ
คุณครูก็ได้ปรึกษากับผอแล้วนะคะ คุยกันเรื่องนี้แต่ผอยืนยันที่จะรับเงินนั้นไว้ค่ะ
อืมแต่เด็กคนนั้นก็คือสอบไปทั้งสองรอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณครูถึงไม่บอกให้นักเรียนไปหาที่เรียนที่อื่นก่อนหรือว่าค่อยมาสอบอีกทีตอนรอบที่เขาเปิดรับแบบรอบปกตินะคะ
เด็กนักเรียนคนนั้นยืนยันที่จะอยากจะเรียนที่นี่อะค่ะ เขาก็เลยได้มีการทำสินบนกับผอไว้
งั้นเดี๋ยวเรามาทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กกันเลยนะคะเดี๋ยวพวกเรากลับเข้ามาอีกทีขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ทางเรารู้แล้วนะคะว่าเงินสามหมื่นมาจากไหนเพราะว่าคุณครูประจำชั้นเป็นคนบอกสำนักงานเรา
เอ่อ
คุณครูรู้ใช่ไหมคะว่า พอรับเงินใต้โต๊ะแล้วมันต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าแล้วนักเรียนคนอื่นที่สอบเข้ามาเองอะคะเออคุณครูต้องคิดนะคะว่า ทุกคนล้วนมีความสามารถเหมือนกัน ซึ่งเด็กคนนั้นไม่มีความสามารถที่จะมาเรียนโรงเรียนนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่น่าจะบูลลี่นะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องมีความพยายามมากกว่านี้
ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมคะ
ก็คงไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องตอนนี้มันใหญ่มากๆแล้วแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะส่งหนังสือมาที่นี่เพื่อสั่งย้ายคุณนะคะขอบคุณค่ะ